5
Enemies ahead!
7
ติดถูไอ้เหี้ย
8 9 10 11 เพลงไม่ติดหูอ่ะ ไอ้สัตว์แค่รักหนึ่งจุด คนเจ็บหัวใจเป็นล้าน
มีปะ
ไม่นะ
โล่งว่ะ
เฮ้ยตรงมึงสองตี้ตรงมึงสองตี้
ตรงไหน
สกูหนึ่งสกูหนึ่งเต้
ไม่รู้อ่ะกูไม่เห็นกูพูดไปงั้นแหละ
อ้าวไอ้เหี้ย
สกูหนึ่งเต้สกูหนึ่งเต้
โอเค
มีเหรอวะทำไมกูไม่เห็นวะ
มี
แต่เล่นมากเดี๋ยวกูโดนเนี่ยเสียงตีนแถวกูด้วย ไอ้ฟุกได้ของแล้วไปเคลียร์ช่วยนิดหน่อย
ช่วยใคร
ไม่ กูแค่บอกว่าสตรีมีสกูมีหนึ่งเต้
สครู
อะไรวะกูงง
ในสครูมีหนึ่งตี เข้าใจบอ
กูบอกเข้าใจพูดใหม่ดิ
ไอ้สัตว์
สกูหนึ่งเต้ไอ้สัส
อ๋อสกรู
โรงเรียนมีหนึ่งตี้ไอ้หน้าหี
เย็ดแหม่ได้ยินว่าตรงกูตรงกู ก็พูดไปเถอะ
<laughs> หูมันหีเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงรู้จักเป้าหีหมูเอ้ยไม่ใช่ หูหมี
ไอ้เหี้ย
I got supplies.
ปืนเลยฟูเอฟโฟวีแล้ว
คุณแปะกูทิ้งนะ
กูได้แล้วเออแบบได้จากกล่อง
มันหนักกระเป๋า
ในกล่องมีอัพ
ไอ้เหี้ยมึงเอาอาร์คมาปะ
มีรถมามีรถมารถมาตรงสีชมพูหน้ากู
ไม่ได้เอามา
หน้ากูเลย
ตัวสีฟู
โอเค
สีชมพูสีชมพูมันจอดแล้วจอดมาจอด
โอ้เข้าไปชาร์จ มองชุบ
มึงยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิงล่อยิงล่อล่อกูออกขวาให้อยู่
โอ้
ปาระเบิดปาระเบิดให้หมดเลย ตายตายหนึ่ง ไอ้เน็ตเน็ตระวังระเบิดเน็ต
สวย
เน็ตระวังระเบิด หมดแล้วหมดแล้ว
สวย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 กูไม่ได้สักตัวสวย
กูได้สอง
กูได้แต่ damage อะ
ไอ้ฟุกแม่ง
กูกับไอ้เน็ตได้คนละสอง
โดนกู ระเบิดไอ้ฟุกเกือบโดนกูไอ้สัตว์
ไม่แปลกใจเลยทำไมมันสู้เราไม่ไหว มึงดูของมัน โคตรห่วยเลย
ไม่วะ
มันถือก็ไม่ได้หวยขนาดนั้นไหนเหี้ย
กูว่าทำไมกระเป๋ากูเต็มมีเข็มตั้ง3 อัน
มีเข็มสอง
เออกูมีเข็มสองเหมือนกันไอ้เหี้ย
กูถืออยู่สามอัน
รวยจัดไอ้สัตว์
กระเป๋าชิบหาย อันนี้มึงเอา AUG มาปะ
ผมบอกเลย ไม่ได้เอามาอยู่ในกล่องเดาเลย
เออ
ไอ้เหี้ยเข็มเยอะจังวะ
กล่องสี
จะบอก
กูทิ้งเข็มแล้วไม่ใช้แม่งแล้ว
จะได้ปืนช็อตกูเนี่ย
กูจะเก็บระเบิด
เปลี่ยนเป็นมินิแหละไอ้สัตว์
อ้าวกระสุนเขียวไม่มีเลยไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วก็ผมก็บอกแล้วว่าไม่แปลกใจทำไมที่นี้ถึงโดนเราคิวง่ายจังดูของมันดิ ดู
The key to winning is to stack the odds in your favor, no
AK
เฮ้ย
matter how minor they are.
ไม่
ตรงกูมีโน้ตบุ๊กหนึ่งอันอะ
คือมันมัวแต่กดเก็บของไว้ตีมันอะ
ใครจะเอาเก็บเสียงเปล่าสไนอะ SR ตรงกูอันหนึ่ง
เอา
ให้เนี้ยไปก็ได้
กูเก็บไม่ได้กระเป๋ากูเต็มอะ อยู่ตรงเสานะเสาสีชมพูอะ ปิ้ว
วงน่าจะบีบเข้าฟาร์ม
เออ SR อยู่เนี่ย
วงมันไม่เรา
นั่นแหละ
เปิดเสาแป๊บ
โน้ตบุ๊ก รอแป๊บ
มันวิ่งออกไปแล้วมันเบรกด้วยนะ
สีเขียวสีเขียวไปกดสีเขียวแป๊บ เฮ้ยบักกี้
ไม่บักกี้มันเลยดิ
ไปกดข้างในดีกว่าข้างนอกไม่อันตรายนอนกดเถอะ มีมินิอีกกระบอกนะ
You need to know how to survive when things get dangerous.
สวย เก็บไม่ได้สัก อย่าง
You need to know how to survive when things get dangerous.
มันเต็มอะไรวะเนี่ย ปะ
ไปขึ้นรถ Around the world, around the sun เฮ้ยคน
ไหน
กูขับรถมาไกลๆเห็นเขาไกลๆมีคน บึ้ม
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
โรงเรียนโรงเรียน เฮ้ยจิ๊กซอว์ดิ ยิงกระจกจิ๊กซอว์
มองไม่เห็นว่าไกลเกิน
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ กำแพง
Watch out!
ช้าเลยปะมันดาวหมดแล้วอะ
ไปดิขึ้นรถดิ
ขับมาดิ
รถตรงนี้ก็ได้
ไปขับรถ ดาวหนึ่ง อ๋อตายอันนี้อันนั้นซ้ำตาย
เพื่อนมันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ในบ้านจิ๊กซอว์เนี้ย
Enemies ahead! Watch out!
มันน่าจะนอนเรียงอยู่
ตรงไหนอะ
Enemies ahead!
หมดแล้วเหรอ ดาวดาวดาว มันยังดาวอยู่อะ
โอเคดึงไอเนสเลยเดี๋ยวกูวิ่งหา
อยู่ในบ้านอ่ะอยู่ในบ้าน เพื่อนมันน่าจะอยู่ในบ้านอ่ะระวังด้วย
แต่ไม่รู้ตรงไหน
ใช่ หมวกสามยิงไม่แตกเลย
เอ๊ะไม่มีว่ะ อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้
เสาสัญญาณมีวะ อีกตัวไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นนะ
น่าจะหนีป่ะ
หรือว่ามันเล่นกันคนละที่วะ
เออก็นะมีเทคโนโลยีเขาเมื่อกี้มันบวกกัน
กูกลัวงูอ่ะ
อืม
ไปหาคนบวกดีกว่า
ไปหาต่อ
นู่นรถกูอยู่นู่น
ของแม่งก็เยอะเหลือเกิน
นี่ไงรถอยู่นี่คันหนึ่ง
Marked a vehicle.
รถคันกู
ของโคตรฟูเลยไอ้เหี้ย
อันนั้นรถพัง
ไป
อืม มันหลบไม่สุดแต่เราหาไม่เจอ
แต่พาแม่งโผล่มาปาดหนึ่งบาทสองแต่
เจ๊ง
พรุ่งนี้มากี่โมงกัน
บ่ายๆอ่ะไม่รู้จะไปถึงกี่โมง เพราะว่าตรงนี้อากาศมันขึ้น
ตกใจหมด
ใจแสดงว่ามีคนยิง
เอ้าไอเนทโดดอีกแก ไอ้เหี้ย
ข้าวไงกดยิงไงข้าวคือกดโดนโดนลบ
กดผิดไอ้เหี้ย
กูว่ามัวแต่กดยิงยังไงล่ะ
อย่าไปยิงเล่นดิไอ้หวย
เฮ้ยมี
มี
เอาไอ้ต้าไอ้เหี้ยไอ้ต้า มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวบนหัว
เดี๋ยวแล้ว
ไอ้ต้า
Watch out!
มันอยู่
Marked a location.
สองตัวเออไอ้ต้าชุบคนหนึ่ง
เข้ามา
ชุบคนหนึ่ง ชุบคนหนึ่ง มันอยู่ชั้นสองสองตัวเลย
อยู่ขวามือนี้
ไปแล้ว
ขึ้นไปอีกฝั่งนึง
Enemies ahead!
ยนต์เยอะเลย
มันโดดลงมามันโดดลงมา
เฮ้ยโดน โอ้โหเลย
ตัวเดียวปุ๊บตัวเดียวตาย
เออเออ หมดอ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
เรียบร้อย สู้ๆนะ
ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เป็นไงล่ะ
ไอ้สัตว์ปาดอีกตัวหนึ่งไม่ทันนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยตาแม่งขับรถคว่ำไอ้สัส
กูบอกแล้วตรงบ้านหลังนี้มีไอ้เหี้ยเน็ตก็ยิงเรียกเหลือเกินไอ้สัตว์
นั่นไงบนเขา
เจ็บตัวเลย
นายไม่เห็น ไอ้เหี้ย มีรถเสือกไม่ขับไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งมาให้ได้
โอ้ยอย่าหวังเลยกู
ถ้ามึงไม่ได้ที่หนึ่งแสดงว่ามึงกาก
ก็กูกากไงสัส
มึงมันกาก
ใช่ฉันมันกาก
ถ้ามึงไม่ได้ที่หนึ่งขึ้นมาจะเป็น เออ เอาสิเอาสิ เอาสิ
ไม่รู้ขอซ้ำเพื่อนมึงก่อนนะ ระเบิดมีเยอะกูให้ เอาไปเลย5 ลูกเอาไปเลย เอาไปเลย ยังมีอีกตีหนึ่ง ยังไม่หมด
เยอะเลยใช่ไหม
ฮะ ซื้อไส้ซื้อขนมจีนเอ้ยซื้อไส้ซื้อกระดาษ ยิงไม่โดนเลย
อือหือ
ซื้ออะไรกัน ของพันตี
สวย
ยางแตกนี่หว่า ไอ้เหี้ย
ได้แบบง่ายๆเลยเรา
เฮ้ยมีคนอีก โอ้โห
อยู่ความเวิ้งว้างไกลผัวเป็นร้อยนัดอะ
<laughs> ที่สามว่ะ
เฮ้ยด่านนี้